วันนี้ครับ เคยไม่ไหม้จากสวน มะเขือขึ้นไฟไหมครับ อืม ลองน้ำต้มเนี่ย อืม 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 สวัสดีครับพี่น้องมากินผัดหนูน้ำอ้ายทรายเล็กครับพี่น้องนี่โอ้ยผักผัดหนูครับนี่ต้มเนื้อครับ ต้มใหม่ๆร้อนๆอยู่พี่น้อง มามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำอ้ายทรายเล็กครับพุ่นน่ะมะเขือให้เฮาก็ได้ครับพุ่นน่ะ โอ้เป็นแต่แซ่บ มาบ่เอาหลายมาแซ่บๆนำกันครับ ผัดหนูพี่น้องใส่ใบกะเพราพุ่นน่ะ อืมเป็นแต่แซ่บครับ อืม ผักก็มีเขียวมานี่ครับ เคยไม่ไหม้จากสวน มะเขือขึ้นไฟไหมครับ อืม ลองน้ำต้มเนี่ย อืม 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 อืมเผ็ดดีดีพี่น้อง อืม อืมให้ลูกโดดว่าพี่น้องโอ้ยพุ่น อืม อืมอืม ผักปลอดสารพิษพี่น้อง อืมตับหนูพี่น้อง อืมผักครับ <coughs> แซ่บคักขนาดพี่น้องซดน้ำใส่อีกหน่อยบัด โอ้ย ซดน้ำใส่ อืม อืม ผัดใส่ขิงนำพี่น้องใส่กระเทียมพร้อมหอมหอมขิงครับ อืม ข้าวต้มก็ให้มันแซ่บก็ใส่กระเทียมพร้อมพี่น้อง อืม กระเทียมพร้อมครับ อืม อื้อฮือ ขึ้นไฟอยู่พี่น้องว่ามันจะแก่ครับ ขึ้นไฟ อืมใส่ ใบกะเพราจักหน่อยพี่น้องเนี่ย อืมเนาะร้อนๆครับน้อง อืม ซดน้ำเติมจักหน่อย โอ้ย อืม ปากมันอัวกุยพี่น้อง เอออัวฝุ่นครับ อืม ก็ซดใส่โอ้ยเนาะ อืม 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 เนี่ยก็ยำยากพี่น้อง อืม อืมยำตัวสิขาด อืม อืมอืม ต้มกับเปรี้ยวดีดีพี่น้องบักนาวเบิดหน่วยหนึ่งครับ อืม นัวอยู่ ขอเคี้ยวเยี่ยมก่อนเด้อพี่น้อง ดอกเนี่ยมันหยาบ โอ้ย อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม จะค่ำพี่น้องเผ็ดๆจัดๆ อืม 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 เบิดแล้วครับผัดหนู หนูพุกครับหนูนาเฮาเนี่ยครับ พู้นน่ะเบิดแอดแลดครับ เกลี้ยงตับเลยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้ายชายเล็ก Channel แหน่เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ